มาพี่น้อง วันนี้สิพามาไต่จิ้งหรีด เดี๋ยวไปเบิ่งกันนำกันว่ามันสิได้หลายส่ำใด มืด
ตากูยังบ่ได้ ใช่ละ
เห็นบ่จ้ะ ตัวจิ้งหรีด
<laughs>
นี่ตัวนึงนี่ นี่
ใช่ละ
นี่ นี่ เบิ่ง
ตาบ่เห็นนี่บ่า
เต็มแล้วล่ะ อุ้ย หลายค่ะพี่น้อง มาลุ้นกันว่ามื้อนี้สิได้หลายส่ำใด มาไต่จิ้งหรีดกันนะจ้า
เอาเบิ่งใส่หน้าเจ้าของนี่สิ
บ่ใส่หน้าเจ้าของแล้ว มีหอดแมงงอด แมงงอด มาเด้อจ้า มาไต่จิ้งหรีดนำกัน ตัวน้อยก็มี ตัวใหญ่ก็มี เห็นบ่จ้าพี่น้อง ตัวน้อยๆ อันนี้บ่เอาเลยจ้ะ ให้มันใหญ่ซะก่อน แม่ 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 สองตัวแม่ นี่พี่น้อง โอ้โห คุบ เอ้ย บ่ไป บ่ได้จักอัน
นี่
บ่แม่นมือถนัด อี เห็นบ่จ้ะ ได้แล้ว ตัวแรก
อีกตัวหนึ่ง
นี่ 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 คุบเอาเลย มันคือแขะแท้ อุ้ย ขี้แตกพี่น้อง
โอ้
เห็นไหมจ้ะ
โอ้
โอ้ย แบบหลาย แม่
โอ้ย โอ้ย
บ่ทัน บ่ทันแล้วพี่น้อง ป๊าดโธ่ นี่แม่ หมุน ลงในหูก็มี อุ้ย อ๋อ เอ้า เอ้า สิบ่ได้อีหลีบ่ อื้อหือ หลายคัก ป๊าด เบิ่งพี่น้อง เบิ่งตัวนี้ เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่ กล้องบัง นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ โอ้โห อุ้ยแม่
ตัวอะไร
คุบบ่ทัน ไปอีกแล้ว
นี่หูกระไรเนาะ โอ้ย มันอยู่ในหู
มาเด้อจ้า มาเด้อ แบบนี้ก็ม่วนแล้วแบบนี้ นี่จ้ะ เห็นโตมันบ่ อันนี้ตามธรรมชาติเลยเด้อนี่เด้อ เอา
นี่ตัว
เดี๋ยว สองโต แม่นบ่นี่ นั่นๆๆๆ ป๊าด แม่ไข่ อุ้ย เอามาใส่กล่องได้แม่ เดี๋ยวจักโตล่ะ
10
เต้นดองแดงดองแดง อุ้ย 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 มาอีกแล้ว นี่ไง เอา โอ้ หลายอยู่เด้ ยุงก็หลาย
จับยุงไปขัว
จับยุงไปขัว อุ้ย อิ๊ย เอ้ย ได้ล่ะ อุ้ย นี่จ้ะ
ได้บ่
ได้ เอา โอ้
ไปพอยัง
แม่นสิเบิดบ่แม่
โอ้ แล่นลงหัวแล้ว
อยู่ไสมันฮ้องดีๆ นำหญ้าเขียว
ๆ โตอ่อนก็หลายเนาะ
โตอ่อนก็หลาย มาเด้อ มาเด้อ ไผสิไต่จิ้งหรีดนำกัน คือบ่เห็นแล้วแม่ ผลงานเรา ผ่านไปครึ่งชั่วโมง ได้ประมาณ 30 กว่าโตพี่น้อง หลายอยู่เด้ 30-40 โตแล้วล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันใหม่อีก มาเบิ่งผลงาน
โอ้ย ฮ้อนเอา
ผลงานวันนี้
มาฟ้าสีหมด โอ้ย
ฝน
บ่แล้ว บ่ฝนแล้ว